หนูชื่อเด็กหญิงอันนาเช้า ชื่อเล่นชื่อน้องอันนา อายุ สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเจริญสุขศึกษา อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
น้องอภิชยาสุขราช ชื่อเล่นชื่อน้องแจ็คพอต ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมือง บ้างไฟโก้ แตงโมหวาน หมอนช้าง ข้าวขีด แหล่งผลิต ข้าวหอมมะลิ สวัสดีค่ะ หมายเลข สิบสอง น้องจิติชยาภูอินนา ชื่อเล่นชื่อน้องนิชา อายุ เจ็ด ขวบ กำลังศึกษาอยู่ชั้นป สอง โรงเรียนเซนต์ยอแซกาฬสินธุ์ น้องนิชาขอให้ท่านกรรมการ และพ่อพ่อแม่แม่ช่วยเป็น ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องนิชาหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องแพรไหม เด็กหญิงวชิริยาพลเยี่ยม อายุ แปด ขวบ มาจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลโพนทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข
สวัสดีค่ะ น้องแองจี้ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบหก เด็กหญิงณัฐนันท์สุนทรสถาพร ปัจจุบันอายุ สิบ ปี มาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพบธรรมเจียบุญ ชื่อเล่นหมวยหยก อายุ สิบ ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนเทศบาลสองสามัคคีวัฒนา และกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หนูขอฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้องทุกท่าน ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้สาวน้อยหน้ามน คนหน้าหวาน ลูกหลานบ้านตะทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรที่น่ารักทุกท่านค่ะ น้องไอเดียเด็กหญิงกมลชนกภูมิภาค อายุ สิบสอง ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาที่โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ฝากพ่อแม่แม่แม่ท่านคณะกรรมการพ่อแม่แม่ชาวยโสธรเอ็นดูน้องไอเดียด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องไอเดีย สาวน้อยหน้ามนคนร้อยเอ็ดคนนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวลิศราช่างเพชร ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำขิง ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ด มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเอย่า เด็กหญิงพิมรี่พลเยี่ยม อายุ เจ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนอนุบาลทองสตาร์ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
น้องฟูจิเด็กหญิง
นรินทร์ยอดแสงอายุ สิบเอ็ด ปีมาจากขอนแก่น ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอิงฟ้าเด็กหญิงวริทยารักพ่วง อายุ สิบ ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกาศินีกองไพบูลย์ชื่อเล่นชื่อน้องกรองแก้ว อายุ สิบ ปี จากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เข้าประกวดโดยคุณหมอหมูเดอะแอลลี่คลินิกของเราค่ะ ส่งเข้าประกวดโดยคุณหมอหมูเช่นเดียวกันค่ะ วงเจริญค่ะอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะส่งเข้าประกวดโดยคุณโอ๊คคุณโอ๊คนะคะ เริงนกกระทาค่ะ นะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ส่งเข้าประกวดโดยบ้านนางงามนางงามบ้านมงคลค่ะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะส่งเข้าประกวดโดยบ้านนางงามทำบ้านนะคะเงินหน้าฟ้อนจักรพรรดิค่ะ กรศรีนวลอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ส่งเข้าประกวดโดยค่ายนางงามต้องตาสกลนครค่ะ ขันเงินอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะส่งเข้าประกวดโดยร้านชนากรค่ะ ชินัทธิชาบุญหล่อนะคะอายุ ยี่สิบ ปีค่ะส่งเข้าประกวดโดยเรือนเทียนแก้วค่ะ ตาสิริเดชาวัฒน์อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะส่งเข้าประกวดโดยบ้านชุดไทยคุณอาร์ตค่ะ คุณจิรชยาอาริตูนะคะอายุ สิบเก้า ปีค่ะส่งเข้าประกวดโดยบ้านนางงามเติมหวานค่ะ หกค่ะคุณนาราแบงค์หรือว่านัชนาราคงพัฒนานนท์ค่ะอายุ สามสิบ ปีนะคะส่งเข้าประกวดโดยมาเฟียไก่สด เก้าคุณเรเล่ค่ะชรินทิพย์ทิติมาค่ะอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะส่งเข้าประกวดโดยเจษฎากรรับสร้างบ้านค่ะ น้องเนสค่ะวณิชนันท์ขันชัยภูมิค่ะอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะส่งเข้าประกวดโดยคุณลูกกอล์ฟค่ะรองอันดับที่หนึ่งธิดาช้างไทยแลนด์ค่ะ อรัชพร องค์อ่อนวรลักษณ์ค่ะใหม่อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะส่งเข้าประกวดโดยคุณบูรชานนท์ค่ะ อันค่ะชนันชิชาชนันชิดานะคะจันทาโทอ่อนค่ะอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะส่งเข้าประกวดโดยคุณโอเล่ค่ะ พิธิดาจันลาศรีค่ะอายุ ยี่สิบ ปีค่ะส่งเข้าประกวดโดยบ้านนางงามเลยค่ะศรีสะเกษค่ะ คุณแพรวค่ะพีชาภาพุ่มพฤกษาค่ะอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะส่งเข้าประกวดโดยคุณโอเล่แดนซ์ค่ะ ค่ะหมายเลข ยี่สิบสี่ ค่ะน้องมาเลค่ะอัศราพรอ่อนสมัยค่ะอายุ สิบห้า ปีค่ะ มาจากจังหวัดกรุงมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คุณหมีภูค่ะวาสตาชัยชื่น ชัยกุลชื่อสกุลค่ะอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะส่งเข้าประกวดโดยแม่เล็กนมโตค่ะมอบรางวัลโดยน้องโอมนะคะนฤมิตยาดอค่ะเทพบุตรนครนนท์ของเราค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรีเลยนะคะเพื่องานงานนี้เลยนะคะก็บอกว่าน้องมีความตั้งมั่นและตั้งใจมากๆที่เออธิดาพญาแถนจำแลงประเภทหัวโปกยโสธร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขอะไร คะ อีกหนึ่งรอบค่ะ ขอเสียงหมายเลขเจ็ดหน่อยค่ะ ขอเสียงหมายเลขสิบค่ะ และธิดาพญาแถนจำแลงหัวโปกยโสธร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขเจ็ดค่ะ จะได้รับมงกุฎประจำตำแหน่งสายสะพายพร้อมกับเงินรางวัลนะคะ จำนวน สามพัน บาท และถ้วยรางวัลประจำตำแหน่งค่ะ และอันดับที่สองนะคะ ตกเป็นของหมายเลขสิบค่ะค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณน้องเต้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่ามีประกวดนางงามที่จังหวัดยโสธร ถ้าไม่ได้รับช่อดอกไม้จากคุณฮ่องเต้ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ จังหวัดยโสธรต้องคุณฮ่องเต้ฟลาเวอร์เท่านั้นค่ะ
กรรมการกรรมการและกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรด้วยนะคะ หมายเลขสองค่ะ การตองภัคราพรพิชัย ปัจจุบันการอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นปริญญาตรีชั้นปีที่สี่คณะวิทยาการจัดการ หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต
หมายเลขสองน้องอิงเอม อิงชนกแสงเมืองชิน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปริญญาตรีชั้นปีที่ สาม คณะวิทยาการสารสนเทศ สาขานิเทศศาสตร์ ส่งเข้าประกวดโดยลีเซ